ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่า มันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างเราในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการสรุปนะครับทุกคนสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนก็คือกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ก็คือมันเป็นการ อัปโหลดหรือว่าอัปเดตข้อมูลล่าสุดหรือ Player Data ปัจจุบันหลังการอัปเดตนั่นเองนะครับวันนี้ก็รอสักครู่นะครับทุกคนรอมันโหลดเสร็จก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับคน บางคนก็ไม่รู้นะครับบางคนคิดว่าตัวเกมยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับคนถือว่าเกมเปิดแล้วนะครับให้เรากดไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับทุกคนก็คือมันจะ research หรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลล่าสุดนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับนี้ก็รอการเข้าเกมได้เลยทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็มันจะ เข้ามาคนเจอกับแพ็คปัจจุบันนะครับหรือว่าอีเวนต์แคมเปญปัจจุบันนะครับเป็นฮาโลวีนแคมเปญนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็คือ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะครับ ต่อมาก็คือเป็นฮาโลวีนแคมเปญนะครับผมคนแรกก็คือเป็นการแจกฟรีจอจินโยนะครับทุกคน รับฟรีกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็มีคายฮาเวตเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ รับฟรีสองคนเลยด้วยกันนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับการแจกฟรีเมื่อเข้าเกมนะครับ ต่อมาคือมาดูที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คนักเตะที่เข้ามาใหม่อันแรกก็คือเป็น Showtime ของเจลีนะครับทุกคน เป็นสีนักเตะ Showtime ด้วยกันนะครับต่อมาคือเป็นในส่วนของ Player of the Week นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็คหนึ่งสัปดาห์ที่น่าสนใจมากๆครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับทุกคนมีไอเทม booster ด้วยนะครับเลโอเนลเมสซี่ booster ร้อยสองครับทุกคน วิกตอร์โอซิมเฮนนะครับผมกาบี้นะครับแล้วก็มีจอห์นสโตนครับทุกคนลูก้ามูดริกก็มานะครับ เคอร์ติสโจนครับทุกคนก็เล็งใครไปบ้างอยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือแพ็คของ League Selection ต่างๆนะครับนี่ก็คือเป็นแพ็คเก่าๆนะครับคนที่อยู่ในฐานข้อมูลอยู่แล้ว หรือว่าอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ ต่อมาคือเป็นการเหมาแพ็คครับทุกคนอันนี้ก็เข้ามาใหม่แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีเสื้อด้วยนะครับ สำหรับอันแรกที่น่าสนใจมากๆก็คือนี่ทุกคนเป็นแพ็คของ Full Team Arsenal นะครับมีราคาอยู่ที่ พันห้าร้อย eFootball Coin นะครับนี่ครับทุกคน ก็นำทัพโดยอาร์เตต้าสองบูทนะครับ แล้วก็มีโบโยซาก้าเดแคนไรท์มาติโนเดกาซาลีบาทุกคนคายฮาเวตนะครับ คาราฟิโอรีทุกคนเป็นไว้นะครับรายาทิมเบอร์เลียนโดทอสซาและก็โทมัสปาเตนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสัปดาห์ของอาร์เซนอลเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีเสื้อของ Day of the Dead นะครับทุกคนสวยมากๆนะครับผมสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นเสื้อแบบใส่จริงๆก็น่าจะสวยมากๆนะทุกคนอันนี้ก็น่าทำมาขายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ อันนี้เป็นแค่เสื้อในเกมนะครับทุกคนถ้าเป็นเสื้อเรามาใส่จริงๆก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่ครับทุกคนอันนี้เป็นฮาโลวีนแคมเปญนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คต่างๆนะครับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็พูดถึงนี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเป็นฮาโลวีนแคมเปญนะครับ ก็เป็นการแจกฟรีรายละเอียดคร่าวๆนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับมีแจกฟรีเป็นไคฮาเวตนะครับทุกคนแล้วก็มีทางฝั่งของกราเบลเชซุสนะครับผมแล้วก็จอจินโยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการแจกฟรีจากแคมเปญอันนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนแคมเปญ Objective ก็มีการแจกฟรีเช่นกันนะครับรวมไปถึง เราอีเวนต์ต่างๆนะครับวันนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับ ก่อนทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.